เริ่มแรกเลยปอนกดโปรแกรมโกงค้างทิ้งไว้ก่อนแล้วก็กด F6 เงินมันจะขึ้นเป็นแบบนี้ ตอนนี้มาดูตรงเมืองเรา เมืองเราตรงนี้ ตัวนี้จะกดเกี่ยวกับสร้างเมือง แล้วก็เริ่มสร้างพวกนี้เลย ตัวนี้จะบอกถ้าสร้างตัวนี้มันจะได้เรือ ตัวนี้สร้างนี้จะได้สายลับ ตัวนี้สร้างที่นา ตัวนี้จะได้พ่อค้า แล้วก็ มันจะมีเมืองอยู่2แบบ คือแบบปราสาทกับเป็นเมืองธรรมดาเกี่ยวกับการค้า แต่เอดินเบิร์กตอนนี้มันเป็นเมืองธรรมดาไม่ใช่เมืองทหาร ถ้าเมืองทหารจะเป็นปราสาท ก็คือตัวนี้ ตัวนี้ เห็นไหม Convert to Castle ถ้าเราสร้างให้มันเป็นปราสาท ทหารจะเก่งแต่ว่าขายของจะได้น้อย เงินจะไม่ค่อยเข้าเมือง แต่ถ้าเป็นเมืองธรรมดา ทหารจะไม่เก่งแต่ว่าจะขายของดี เดี๋ยวปล่อยธรรมดาก่อน ตัวนี้สร้างเกี่ยวกับยูนิตทหาร ตัวนี้จะเป็นพ่อค้า ตัวนี้ทูต ตัวนี้ทหาร ก็จะสร้างทูตเอาไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจะไปซื้อตัว ตัวนี้จะเป็นทูตของเรา
My lord.
ตัวนี้จะเป็นเมืองกบฏ ปอนกดคลิกขวามา
Aye, sire, represent.
We shall listen to your proposal, but do not expect much.
แล้วก็ยื่นตัว นี้
I am not quite able to accept this.
โอเค รอบแรกมันจะรี เจ็คก่อน
Good day to you.
ไม่เป็นไร หลังจากนั้นจบ turn
Your Highness.
ไม่มีอะไรทำแล้วจบ turn ก็กดตัวนี้
Godspeed.
ตัวนี้ไม่รู้อะไร ตัวนี้จะมี mission ให้เราทำ ภายใน 15 turn ให้ไปสร้างโบสถ์อยู่ในเมืองนี้อินเวอร์เนสนี่กดตรงนี้ก็ได้ ก็คือเดี๋ยวเราต้องไปยึดเมืองนี้ พอดี เอาทูตเราเดินไป
Awaiting your command.
อินเวอร์เนส
Listening is all we shall promise ye.
ซื้อตัวมัน
It's so good of you to ask us directly.
โอเค มันขอเงินเพิ่ม เป็น 10,000 กว่าบาท
Bless you for agreeing to this.
โอเค ตอนนี้เปลี่ยนเป็นธงสกอตแล้วแปลมันเป็นพวกเรา
A pleasure,
พอมันเป็นพวกเราปุ๊บพอรีบสร้าง
sire.
กดติ๊กตัวนี้ออก รีบสร้างโบสถ์ไว้ก่อน สร้างนาแล้วก็สร้างที่ถนน สร้างฐานได้ก็รีบสร้างเลย ตอนนี้รอบแรกมันไม่ยอมเป็นพวกเรา เรามากดอีกครั้งหนึ่ง ยื่นข้อเสนอให้มัน
We doubt there is much you can offer us. We appreciate your asking us.
มันขอเงิน 8,000 ถึงจะเป็นพวกเรา ตอนนี้ยังเป็นธงกบฏอยู่ กดติ๊กถูก
We are elated you saw it.
โอเค เป็นพวกเราละ
This pleasure was all ours. Farewell.
ทีนี้รีบสร้างทหาร มาตีเมืองตรงนี้ ของเมืองเวล
My lord. Yes, sire. I must stop here, sire. Can I be of service?
แล้วก็จบ turn ตัวนี้จะเป็น spy
Yes, my king.
เอาไว้ดูกำลังคน
They shall not see me, sire.
ของฝ่ายตรงข้าม ดูเมืองดูอะไรดูได้ต่างๆหมด
Sire, no further this day.
ตัวนี้จะเป็น
Yes, Your Majesty?
พระ พระก็เอาตามอยู่ตามประเทศของเรานี่แหละ มันก็ไม่ได้ค่อยช่วยอะไรหรอก ตัวนี้
In God's name. Time for a prayer.
แล้วก็จบ turn จะมีเจ้าหญิงมาของอังกฤษน่าจะมายื่นเกี่ยวกับสัญญาการค้าหรือมาเป็นพันธมิตรกับเรา
We bring word for you.
ตอนนี้มันขอค้าขายกับเรา
I cannot thank you enough for accepting.
ถ้า เราอยากยื่นข้อเสนออะไรให้มันก็กดตัวนี้ทีหนึ่ง
You have another worthy proposal, then.
ตัวนี้จะเป็นฝั่งเสนอของเรา
Excellent!
ตัวนี้เป็นฝั่งขอของเรา ตัวนี้ที่เคยมีสัญญาด้วยกันกับสัญญาการค้า ตัวนี้เราลองยื่นขอเป็นพันธมิตร ตัวนี้แปลว่าผ่านอยู่นะ ก็ยื่นเป็นพันธมิตรแล้วก็ทุกครั้งปอนกดตัวนี้ให้เงินมันด้วย1,000แล้วก็ติ๊กถูก แล้วก็ยื่นนี่ขอดูแผนที่มัน แล้วก็ยื่นไป โอเค
Happy we could reach an agreement, sire. It was an honor, my lord.
ทีนี้เราจะดูว่าอังกฤษมีแผนที่ที่ไหนบ้าง
Farewell.
มันก็เป็นพันธมิตรเราด้วย เดี๋ยวอีกสักหน่อย ให้ทหารเราเยอะๆ ค่อยตีอังกฤษในเกาะ